แข็งก่อนเดี๋ยวกินหัวใจไก่ลูกกินเลยน้ำตาลกินน้ำแข็งก่อน <laughs> ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีนะแม่เก็บดอกไม้มาให้ลูก ดอกไม้สวยๆหนูเป็นเด็กผู้หญิง เกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีนะคะตัวเล็ก ดูจ่อยนั่งเฝ้าน้อง <laughs> เออเหงาเหงา เกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีลูก ต้องบอกน้ำชุบไข่ไข่อร่อยจังเลยครับแม่อร่อยไหมอร่อยกินเลยมันอุ่นๆลูก กินลูกกินน้ำตาลไม่กินเหรอ น้ำซุปอ่ะเดี๋ยวแม่ตักให้อีกมีหัวใจไก่ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้กินหัวใจไก่นะ แม่ไปรดน้ำต้นไม้ก่อนเนี่ยมีหัวใจไก่กับหนังไก่นะแล้วก็น้ำซุปของโปรดลูกอ่ะกินเลยค่ะ กินเลยมีหัวใจไก่ด้วยมีหนังไก่ด้วยมีน้ำซุปด้วย
โอ้ยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกกินหัวใจไก่กับหนังไก่นะ แม่เอาหัวใจไก่ให้ลูก กินเลยลูกเอาให้ย่อยเลยเดี๋ยวตัวอื่นก็ได้กินด้วยนะพี่น้ำตาลกินก่อนเดี๋ยวโย่งก็ได้กินลูก เดี๋ยวแม่แดงก็ได้กินพี่วัวได้กินหมดแหละ นะได้กินหมดแหละเดี๋ยวดาวก็ได้กิน ดาวก็ได้กินเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้พี่น้ำตาลกินก่อน ให้โย่งกินอ่ะหัวใจไก่กับหนังไก่ กินลูก กินนะลูก แล้วใส่น้ำซุปใส่ไข่ให้ด้วยนะกินเขาลูก กินให้อร่อย มีหนังไก่หัวใจไก่ด้วยกินนะลูก มากินมา อ่ะสามสีมา นี่หัวใจไก่ลูก กินเลยให้สามสีกินก่อน กินเลยลูกกินข้าวด้วยนะแม่มีน้ำซุปใส่ไข่ให้กินเลยลูก กินซะ แม่แดงอ่ะแม่แดง แม่แดงคะ แม่แดงมาหาแม่มาเนี่ยอ่ะแม่แดงกิน อันนี้ของแม่แดง นี่ของแม่แดงหัวใจไก่อ่ะ สามสีกินแล้วลูกให้แม่แดงกิน อ่ะสามสีกินแล้วอ่ะแม่แดงกินเลยอ่ะหัวใจไก่ กินลูกกินกิน กินให้อร่อยนะคะ ได้กินทุกตัวแหละโอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย กินแม่เก็บดอกไม้ไปให้ตัวเล็กแล้วนะ ลูกหนูไปเกิดใหม่แล้วพวกเราก็ต้องสู้ๆต่อไปนะลูก แม่แดงกินหัวใจไก่ลูกกินซะ ของพี่วัวพี่วัวมากินเนี่ยมา พี่วัวมาอ่ะ เนี่ยหัวใจไก่มาพี่วัวมากินค่ะ พี่วัวมากินค่ะของพี่วัวค่ะ กินเลยลูกกินเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่หัวใจไก่กับน้ำซุปแม่แดงไม่ยุ่งค่ะพี่วัวกินลูกอ่ะแม่ให้ของหนูอ่ะแม่เฝ้าให้อ่ะพี่วัวกินค่ะกินเลยลูกแม่แดงไม่ยุ่งค่ะ กิน กินเลยลูกดาวกินดาวกินอ่ะดาวกิน กินเลยลูกกินเลยลูกหัวใจไก่ กินซะลูก ของจอยอ่ะแม่ให้อ่ะ กินเลยลูก หัวใจไก่ ให้จอยกิน กินซะลูก ไก่กินนะหัวใจไก่ลูกกินซะลูก เหลือพี่วัวคนเดียวยังไม่ได้กินอ่ะพี่วัวจะกินเปล่ากินเร็วๆอย่าไปแย่งเขาเอาพี่วัวกินเร็วๆแม่จับสามสีไว้เนี่ยอ่ะเร็วๆพี่วัวกินเร็วๆค่ะ พี่วัวกินเร็ว พี่วัวกินสิคะ เขากินกันหมดแล้วนะลูกอ่ะ ว่าเร็วๆสิอย่าช้าอ่ะพี่วัวมากินเร็ว เร็วๆเร็วๆอย่าช้าหัวใจไก่เนี่ยเหลือเธอคนเดียวเนี่ย เนี่ยของหนูเนี่ย อ่ะพี่วัวกินลูก อ่ะแม่รอแม่รอกินเลยลูก หัวใจไก่เหลือเธอคนเดียวแหละอ่ะกินกินแม่ให้ลูกกินเลยลูก กินลูกเออกินซะ กินซะลูกกินหรือเปล่า หัวใจไก่ไงลูก อ้าว โอ้ยให้เดินตามกระทะกันหนักเนาะ กินเปล่าไม่กินให้พี่น้ำตาลแล้วนะ กินหรือเปล่าอ่ะ อ่ะแม่ให้แม่ให้กระทะหนักลูกอ่ะพี่วัว พี่วัว พี่วัวมาเร็ว พี่วัวไม่กินแม่ให้พี่น้ำตาลแล้วนะพี่น้ำตาลกินเลยลูกพี่วัวลีลาอ่ะกินไป ให้แล้วนะเนี่ยขนมคนละสองแท่งเนี่ยอ่ะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวไปกินขนมนิ่มๆกับแม่เนี่ยน้ำอยู่นี่แล้วนะ สามสี ดาว ดาว พี่วัว
กินอีกกินไม่เลิกกันอีกอะ
<laughs> แม่แดง ย่องมาลูกมา อ่ะ อ่ะ อ่ะแม่แดงคะ อ่ะโย่งอ่ะแม่แดงเอาเปล่า ลีลาจริงๆเลยเราโอ้ย ลีลาถอยสามอันนะอ่ะ สามสีมานี่ลูกอ่ะสามสีอ่ะ อ่ะดาวอ่ะ อ่ะ สามสีอ่ะ สามสีอ่ะ ดาวอ่ะ ดาวอ่ะแม่ให้ดาวอย่าเดินหนีแม่สิแม่ยิ่งขาเจ็บอยู่อ่ะดาวอ่ะ อ่ะโยงอ่ะ พี่น้ำตาล พี่น้ำตาล อ่ะแม่แดงอ่ะ แม่แดงอ่ะ อ่ะพี่วัว น้ำตาล ใจไก่แม่ให้พี่วัวกิน กินเลยลูก กินเรียบร้อยจัง ระวังเลอะทรายนะ น้ำตาลกินขนมเนี่ยแม่ให้3 อัน อ้าวหล่นหมดแล้วลูก กินดีๆสิ กินแล้วลูก ตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ฉีดอันนี้ไล่ยุงให้พี่น้ำตาล ตะไคร้หอมไล่ยุงพี่น้ำตาลเขาไม่กลัว แม่ฉีดให้นี่ธรรมชาติ 100% ไล่ยุง กินหมดยังเดี๋ยวแม่จะได้ฉีดยาไล่ยุงให้ แม่ให้ <laughs> ฉีดไล่ยุงให้ <laughs> ขนมให้เหมยเหมย4 อันมีตับกับแซลมอนด้วยนะเอาไหมคะ เอาไหมคะโอ้อร่อยอร่อยโอ้อันเดียวเหรอแม่ให้หมดเลย4 อัน เดี๋ยวแม่ตักอาหารให้นะ เหมยเหมยนี่แม่แกะถุงใหม่ให้เลยนะเนี่ยเพื่อนแม่ส่งมาจากนอกเนี่ยของหมาผู้ใหญ่เนี่ยเห็นไหม หมาอายุ7 ขวบขึ้นไปเหมยเหมยเกินแล้วนะเดี๋ยวแม่เทใส่ชามให้นะลูกแป๊บหนึ่งนะคะ ดีไหมดีไหมเดี๋ยวเหมยเหมยกินของใหม่นะเล็กๆกินง่ายๆชอบไหมคะของหมาผู้ใหญ่นี่เนี่ยดูสิ เนี่ยดูสิโอ้ยน่ากินจริงๆเลยมาจากนอกด้วยนะ กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า กินหรือเปล่า หอมไหมลูก หอมไหม เหมยเหมยชอบเปล่าของหมาผู้ใหญ่นะกินไปลูก กินไปลูกโอ้ยหอมจังเลยหอมจังเลยเหมยเหมยชอบไหมคะ อาหารของหมาผู้ใหญ่เนี่ย7 ขวบขึ้นไปเนี่ยมาจากนอกเลยนะ โอ้อร่อยเหรอโอ้อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยจริงๆเลย อร่อยจริงๆเลย กินไปเดี๋ยวแม่รอลูก อร่อยไหมลูกหอมด้วย เหมยเหมยบอกแม่อร่อยจังเลยค่ะ <laughs> ไม่มีเห็บหมัดแล้วนะ แม่ป้อนเนกาสเปกต้าแล้วนะลูกขี้เลื้อนก็ไม่เป็นละอันนี้ที่ผิวเป็นอย่างนี้เพราะว่าแก่ ใช่ไหมลูกแก่แล้วใช่ไหมเหมยเหมยแก่แล้วใช่ไหมคะ อร่อยจังเลยชามแม่ล้างแล้วเช็ดให้สะอาดแล้วลูก เหมยเหมยกินน้ำนะนี่น้ำแม่ล้างให้แล้วเนี่ยอยู่นี่นะ เอาสกอตไบรท์ขัดให้สะอาดหมดแล้วนะน้ำของใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวเหมยเหมยมากินนะคะ เดี๋ยวเหมยเหมยมากินนะคะ อร่อยเลยดูดิ enjoy eating เลย enjoy eating เลยเดี๋ยวฉีดสเปรย์ไล่ยุงให้เหมยเหมยดีกว่า อันนี้สเปรย์ไล่ยุง ของเจ้าน้ำตาลเดี๋ยวแม่ฉีดให้เหมยเหมยดีกว่า ยุงจะได้ไม่กัด อ่ะ <laughs> กลัวเหมยมากินขนมเนี่ยมากินอาหารต่อเร็ว เหมยเหมยมากินนะ เหมยเหมย เหมยเหมยมากินต่อนะแม่ไปแล้วนะอันนี้อาหารหมาแก่ อันนี้อาหารหมาแก่ กินเลยลูกอ่ะ กินเลยกินเลยอ่ะอยู่หน้าเซเว่น แม่เทน้ำให้อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่เทน้ำให้อีกนะคะหิวน้ำอ่ะลูก ลูก อาหารหมาแก่นะ กินให้อร่อยนะแล้วแม่เทน้ำให้แล้วนะตรงนั้นนะ อยู่หน้าเซเว่นเลยดูสิ อยู่หน้าเซเว่นเลยดูสิระวังรถด้วยนะลูก น่ารักจังเลยแก่แล้วนะเราอ่ะ บอกว่าไงลูกหมี โอ้จิ๋วย้อนลูกหวัดดีลูกหวัดดีลูกมาอยากฉีดอันนี้ไล่ยุงจังเลยให้หนูจังเลย มาฉีดได้ไหม มาฉีดได้ไหมลูก <laughs> ฉีดไล่ยุง เอามาฉีดไล่ยุงให้ยุงจะได้ไม่กัดนะคะเพราะหนูขนสีดำ หมีมาหาแม่มา มาแล้วจ้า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 หมีลูกลูก ฉีดนิดนึงยุงจะได้ไม่กัดยางเนี่ย แม่มีหนังไก่ให้กินด้วยมีหัวใจไก่ด้วยอาหารเม็ดอย่างดีเลย อันนี้ของย่นมีหนังไก่2 ชิ้น อันนี้ของย่นครับ กิน อันนี้ของแม่หมี จิ๋วรอเดี๋ยวอันนี้ของแม่หมีจิ๋วรอเดี๋ยวลูก จิ๋วรอเดี๋ยวจิ๋วเนี่ยของจิ๋วลูกอ่ะ จิ๋วลูกอ่ะ จิ๋วอ่ะ อันนี้ของจิ๋วกินเลยลูก อันนี้ของพ่ออ่ะอันนี้ของย่นมีหนังไก่ด้วยนะ เดี๋ยว อร่อยไหมคะ
หมีบอกว่าหย่อยจังเลยค่ะคุณแม่ หย่อยจังเลยค่ะคุณแม่
จิ๋วอร่อยไหมลูก หนังไก่อร่อยไหม
หัวใจไก่อร่อยไหมคะ จิ๋วบอกอร่อยครับคุณแม่อร่อยครับ
กินเยอะลูก อันนี้ให้จิ๋วหนังไก่พ่อไม่กิน อ่ะ นี่หนังไก่อ่ะไม่มีอุ้ย กินเลยลูกกินเลย แม่เอาหัวใจไก่มาให้ อ่ะหนูไม่กินหนังไก่แม่รู้ละอ่ะหัวใจไก่ลูกอ่ะเร็ว อ่ะ กินได้ป่ะอ่ะหัวใจไก่นี่ไง ไม่กินเหรอคะเอ้า ปกติชอบกินทำไมวันนี้ไม่กินอ่ะ อายุน่ะ เนี่ยแม่ให้ เอ้า จิ๋วมา กินเลยลูก พ่อไม่กินวันนี้ นี่หมาซอยตกปลานะเพื่อนๆหมีจิ๋วแล้วก็ย่น ไม่สบายเดี๋ยวจะเอายาเขียวป้อน ย่น5 เม็ด เนี่ย5 เม็ด จับอ้าปากป้อนเลยไม่สบายเดี๋ยวป้อนยาเขียวก่อนย่นมา ย่นมาหาแม่มาไม่ยอมกินข้าว จิ๋วแซลมอน ย่นกินได้ป่ะ อ่ะหมีแซลมอน แซลมอนลูกเอาป่ะคะเออ อ่ะจิ๋วอ่ะ หมีอ่ะหมีเอาอีกป่ะลูกหมี หมีมาเร็ว เอาป่ะ เอาไหมตับ หมีมา หมีมา นี่ตับ อ่ะหมีอ่ะขนมกรอบๆ จิ๋วกินแทนแม่ จิ๋วอยู่กับอาหารเม็ดนะกินนะ